ไปเดี๋ยวบ้านน่าจะไปได้ ไปปิไปปิมา คน ที่เปลี่ยนมา
บุ้งก็มี กินแล้วตาหวาน ร่างกายแข็งแรง กินแล้วร่างกายแข็งแรง ทุกๆคนอย่าได้หวั่นเกรง เพราะย่าทำเองถูกหลักอนามัย คือมุมอ่านหนังสือตรงนี้ที่ว่าได้ประโยชน์ก็คือเด็กๆที่ว่าไปใช้เวลาว่างที่ว่าไปเล่นเกมเล่นอะไรเขาก็จะหันมาดูหนังสือตรงนี้ อย่างพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็เห็นด้วย คือเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ค่ะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกที่ว่าภูมิใจในตัวเราที่ว่า เมื่อก่อนนี่เรา ไม่รู้ว่า เนี่ยสิ่งที่เราว่าเราทำไม่ได้ทำไม่ได้พอถึงเวลาที่ว่ามีแรงกระตุ้นขึ้นมาเราก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าอยากจะให้ เขาได้รับสิ่งดีๆจ้ะ คือความสุขตรงนี้มันไม่ใช่ว่าความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วยามคือ นึกถึงตอนไหนเราก็ยังมีความสุขขึ้นมานะ ความสุขที่แท้จริงที่มันออกจากใจของเรามาก้นบึ้งของหัวใจอะจ้ะ
ประเภทของหนังสือนะครับ ตอนแรกอย่างที่ผมนำเรียนก็คือเราไปสอบถามความต้องการก่อนนะครับ มีตั้งแต่หนังสือที่เหมาะสำหรับเด็กประถมวัยนะครับ เกี่ยวกับหนังสือนิทานนะครับ หนังสือนิทานบ้าง หนังสือที่เหมาะกับประชาชนทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ การทำอาชีพ การเกษตร ส่งเสริมการเกษตร เทคโนโลยีชาวบ้านนะฮะ การปลูกพืชผักต่างๆนะฮะ แล้วก็ อีกอันนึงอีกหน่วยหนึ่งก็คือหนังสือเกี่ยวกับผู้สูงอายุ เกี่ยวกับเรื่องของด้านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะอะไรนะครับ
สร้างความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าอยากให้บ่ว่าจะเป็น เด็กละอ่อนเยาวชนนะครับหรือว่าคนในวัยกลางคนหรือว่าคนชราครับ เขาจะได้เรียนรู้ว่าการอ่านหนังสือมีประโยชน์ มีความรู้มีหลาย ๆ อย่างครับ บางครั้งมาก็ คือได้มีละอ่อนรุ่นที่เขาว่าอยู่ชั้นป.2 ป.3 ป.4ที่เป็นประเภทที่ว่าเพิ่นอ่านได้เขียนออกเพิ่นก็เอาตัวเนี้ยครับย้อนมาสอนคนที่เขายังไม่ได้เรียนหนังสือเมื่อสมัยที่มันเหมือนมาน้อยนะครับ ประมาณสัก30 ปีขึ้นไปถึง40มาเนี่ย
เคสของน้องน้ำฝนนะคะ คือเป็นเด็กพิเศษ เป็นแรงบันดาลใจให้เราหนึ่งคือหันไปหาลูกของเรา เราคือตอนเนี้ย ปลุกจิตสำนึกให้ลูกเราขึ้น ก่อนจะนอนมาอ่านหนังสือก่อนเนี่ยค่ะ จะมาทบทวนบทเรียนที่ลูก แล้วการบ้านของลูกเราพยายามจะปลูกฝังว่าอันนี้อ่านให้แม่ฟังนะ ในของลูกของครูน้อยเองตอนแรกคือเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 อ่านยังไม่ค่อยชัด คือต้องคอยสะกดเอง แม่ อันนี้อ่านว่ายังไง พอมาอีกครั้งหนึ่งเราพยายามกระตุ้นให้ลูก ก็แม่อ่านได้แล้วนะ อันนี้เป็นประโยคมาแล้วก็ อย่างน้อยๆคือสะท้อนคือสิ่งที่อยู่กับเราอะลูกเราสะท้อนมาให้เราว่าสิ่งที่เราทำไปกระตุ้นไปพูดไปบ่อยๆ คือลูกก็กลับมาให้เราอะค่ะ
ต้องบอกต่อกับคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆว่า มันดีนะการอ่านหนังสือให้ลูกฟังเนี่ยมันดีจริงๆเด็กเขามีจินตนาการแล้วเขาก็ มันทำให้เขาเหมือนการเก็บเด็กเลยอะค่ะมันทำให้เขาสงบมีสมาธิขึ้น
อย่างน้อยในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่มีห้องสมุดใช่ไหม บ้านเราเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ให้เด็กสามารถมาอยู่แล้วก็ มัดใจเขาได้เขาจะได้ไม่ออกไปเที่ยวที่ไหนพ่อแม่มาก็มั่นใจว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วปลอดภัยอะไรเงี้ย ดีตรงเนี้ยชอบ <laughs> มองดูก็แอบนึกภูมิใจตัวเองนะว่าเรามีส่วนหนึ่งช่วยให้สังคมเขาเด็กรู้จักรักการอ่าน
และที่ศูนย์ศพฟ้าเนี่ยเราไปดูโอ้โหก็สวยแล้วเราก็จิ้มหนังสือเล่มหนึ่งบอกนิทานเล่มนี้ใครทำ พนะก็ชี้ไปที่ ผู้ปกครองผู้หญิงคนหนึ่ง บอกของอ๋อของพี่เหรอ ไหนลูกอยู่ไหนเขาก็ชี้ลูกบอกอ้าวไหนสาธิตการอ่านให้เราฟังหน่อยดิ เล่านิทานให้ลูกฟังหน่อยเขาก็เอาลูกมาตั้งตักนั่งตักเสร็จก็หยิบนิทานที่เขาทำมือเนี่ยอ่าน ประโยคแรกที่เขาอ่านก็คือกาลครั้งหนึ่งมีโวโตหนึ่ง พอฟังปั๊บเนี่ยเฮ้ย เขาเป็นชนเผ่านี่เขาเป็นชาวเขานี่เขาอ่านไม่ชัดเนี่ย แล้วเราทึ่งวินาทีนั้นเราทึ่งมากเลยครูก็มาแตะศอกเราบอกลุงอ๋องคะคุณแม่คนนี้เป็นชนเผ่าค่ะ มันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากเลยที่ว่า กระบวนการของเราที่สร้างความตระหนัก เรื่องคุณค่าการอ่านให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้ปกครองของเด็กปฐมวัยเนี่ยและเขากล้า ก้าวข้ามความรู้สึกว่าเขาอ่านหนังสือไม่คล่องไม่เก่งไปได้
แล้วก็ที่ประทับใจคือวันนั้นเรามีกิจกรรมเรื่องนิทานทำมือ โดยที่ให้ครูสอนเด็กเนี่ยชวนพ่อแม่ผู้ปกครองนำมาทำหนังสือนิทานทำมือก็มาทำนิทานทำมือทั้งที่ยามีเนี่ย วาดภาพก็ไม่เป็น หนังสือก็เพิ่งหัดเขียนเนาะก็เลยแต่งหนังสือเรื่อง พาหมีภูและเพื่อนไปเที่ยวทะเล ให้ผู้ปกครองอาสาอ่านนิทานที่แต่งเองอ่ะ คนพื้นราบไม่มีใครยกมือสักคนอ่ะที่พี่ประทับใจติดในหัวใจนะคือว่า แม่ชาวเขายกมืออ่ะ อาสามาเล่านิทานเนาะที่ตัวเองแต่งนะ แบบว่าเสียงก็กาละค้าเนิงนามาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ย ตกใจเลยอ่ะแกก็เล่าตามภาพของเขาเนาะแล้วจนบัดนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขาภูมิใจมากเลยถ้าไม่มีโครงการการอ่านนะอะไรเงี้ยเขาจะไม่มีวันรู้หนังสือ
ซึ่งในส่วนของคณะทำงานในพื้นที่นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงมีศักยภาพดีขึ้น ศักยภาพในแง่ของการที่จะวางแผนการทำงานในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน รวมไปทั้งในเรื่องของการวางแผนการทำงานอื่นด้วยในนั้นเรื่องของการวางแผนการกำหนดทิศทาง และก็การดำเนินกิจกรรม การเป็นวิทยากรกระบวนการอะไรต่างๆ เพราะว่าคณะทำงานพวกนี้เราได้มีการ พัฒนาศักยภาพเขาด้วยในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นเราเห็นความเติบโต ในเรื่องนี้เกิดขึ้นจากคณะทำงาน ซึ่งเราถือว่าคณะทำงานในพื้นที่นี้คือหัวใจของการทำงานนะจะเป็นกศนไม่ว่าจะเป็นรพสตไม่ว่าจะเป็นทั้งตำรวจก็มีนะทั้งตำรวจก็ทำงานร่วมกันหลายๆภาคส่วนฮะคือมันก็เป็นข้อภูมิใจที่ว่างานของเราเนี่ย มันทำร่วมกันได้ มันบูรณาการงานร่วมกันได้ อันนี้คือข้อภูมิใจ